ครับสวัสดีครับท่าน คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ลูกๆนักเรียน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงเรียนศรีอภัย ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ ผมขออนุญาต นำเรียนเพื่อการสื่อสาร ไปถึงท่านผู้ปกครอง และลูกๆนักเรียน เพื่อให้ทราบข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับโรงเรียน ศรีอภัย ในห้วงเวลาของเดือนมิถุนายนครับ ในช่วงเวลานี้ ตั้งแต่วันที่ 6 และวันที่ 7 มิถุนายน โรงเรียนกำลังดำเนินการ เพื่อสอบคัดเลือก นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในประเภททั่วไป ซึ่งกำลังจะดำเนินการให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่ 11 มิถุนายนนี้ เพื่อจะได้ มีนักเรียนครบทุกชั้นเรียน และวันนี้ โรงเรียนขออนุญาตนำเรียน คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนเพื่อทราบและเข้าใจ ในแนวปฏิบัติที่ตรงกันครับว่า ในห้วงเวลาในเดือนมิถุนายนนี้ ลูกๆนักเรียน ยังคงต้อง ศึกษาเล่าเรียนตามระบบออนไลน์ ตามตารางเรียนในระบบออนไลน์ ในลักษณะของการเรียนแบบ DLTV การสอนทางไกลผ่านดาวเทียมอยู่จนถึงวันที่ 19 มิถุนายนนะครับสำหรับนักเรียนที่มีชื่อมีชั้นเรียนอยู่แล้วในโรงเรียนเช่นนักเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ก็ยังคง เรียนออนไลน์อยู่ตามประกาศของโรงเรียนตามตาราง เรียนของโรงเรียน จนถึงวันที่ 19 มิถุนายน และหลังจากวันที่ 19 มิถุนายนแล้ว นะครับตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 26 มิถุนายน โรงเรียนก็จะมีการซักซ้อม การสอนออนไลน์ โดยคุณครูของโรงเรียนศรียาภัย ตามตารางเรียนของเดือนกรกฎาคมครับเพราะว่าตามประกาศเดิมของโรงเรียนศรียาภัยโรงเรียนศรียาภัยจะเริ่มทำการเรียนการสอน ในปีการศึกษา 2563 ในวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปครับส่วนรูปแบบ ของการเรียนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้คาดว่าถ้าไม่มีคำสั่งจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนศรียาภัยก็จะใช้รูปแบบแนวการสอนตามที่สพฐ.กำหนดก็คือใช้ในรูปแบบที่ 4 จะแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่มในการจัดการเรียนการสอนซึ่งรายละเอียดเหล่านี้โรงเรียนจะแจ้งให้ ลูกๆนักเรียนคุณพ่อคุณแม่ทราบในโอกาสต่อไปครับแต่วันนี้เพื่อการเตรียมความพร้อม ในการเรียนของนักเรียนในระบบออนไลน์ การเรียนของนักเรียนในการซักซ้อมการเรียนในระบบออนไลน์โดย การสอนของคุณครูในโรงเรียนศรียาภัย ที่จะมีขึ้นในวันที่ 22 ถึงวันที่ 26 มิถุนายนนี้นั้นโรงเรียนต้องการ ให้ลูกๆได้มีแบบเรียน ก็คือหนังสือเรียน ไปถึงยังลูกๆนักเรียนและผู้ปกครองเพื่อจะได้ เรียนไปพร้อมกับที่คุณครูสอนในรายวิชา ต่างๆในวันที่ 22 ถึงวันที่ 26 มิถุนายน เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอนจริงๆตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นโรงเรียนเลยได้กำหนดให้มีการมารับหนังสือที่โรงเรียนในห้วงเวลาแรกกำหนดให้ นักเรียนที่มีตัวอยู่แล้ว ก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งขณะนี้มีนักเรียนอยู่แล้วจะกำหนดให้มารับหนังสือเรียนในระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 11 มิถุนายนนี้ ซึ่งการมารับหนังสือเรียนดังกล่าว เพื่อป้องกันการใกล้ชิดกันเพื่อเว้นระยะห่างทางสังคมโรงเรียนเลยได้กำหนดไว้ดังนี้ครับ ท่านผู้ปกครองครับโรงเรียนจะจัดสถานที่สำหรับการแจกหนังสือเรียนพร้อมเงินค่าอุปกรณ์การเรียนเงินค่าชุดเครื่องแบบนักเรียนในภาคเรียนที่ 1 ไปพร้อมกันในวันที่ 8 มิถุนายนนี้นะครับโรงเรียนจะแจกหนังสือเรียนและเงินค่าอุปกรณ์การเรียนเงินค่าเครื่องแบบนักเรียนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และวันที่ 9 มิถุนายนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันที่ 10 มิถุนายนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 วันที่ 11 มิถุนายนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 วันที่ 17 มิถุนายนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วันที่ 18 มิถุนายนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งจะแบ่งกลุ่มดังนี้ครับโรงเรียนมีสถานที่สำหรับบริการแจก หนังสือเรียน และ เงินค่าอุปกรณ์การเรียนเงินค่าเครื่องแบบนักเรียนอยู่2อาคารด้วยกันครับ ก็คืออาคารโดมซึ่งเป็นอาคาร 9 และอาคารหอประชุมซึ่งเป็นอาคาร 8 ทั้ง2สถานที่นี้เราแบ่งนักเรียนออกเป็น2ชุดของในแต่ละวันครับ นักเรียนที่เรียนอยู่ห้อง 1 ถึงห้อง 7 นักเรียนจะมารับ หนังสือเรียนที่ อาคาร 8 ครับ คืออาคารหอประชุมอาคาร 8 ส่วนนักเรียนห้องตั้งแต่ห้องที่ 8 ถึงห้องที่ 14 ให้นักเรียนมารับที่อาคาร 9 ซึ่งเป็นอาคารโดมของทุกห้องเรียนครับของทุกระดับชั้นเรียนขออนุญาตทบทวนอีกนิดนะครับว่านักเรียนมารับหนังสือเรียนวันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10 วันที่ 11 มิถุนายนตามระดับชั้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 มารับในวันที่ 8 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มารับวันที่ 9 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 มารับวันที่ 10 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาที่ 6 มารับวันที่ 11 ซึ่งการรับหนังสือเรียนนั้นแบ่งออกเป็น 2 อาคารเรียนคืออาคารเรียน 8 และอาคารเรียน 9 ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้ ทางโรงเรียน ได้ทำข้อมูลส่งไปยังเว็บไซต์ของโรงเรียน ส่งไปยังไลน์ของลูกๆนักเรียนโดยครูที่ปรึกษาประจำชั้นเรียนเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น ต้องการให้ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองมารับหนังสือเรียนตามห้วงเวลาที่โรงเรียนกำหนด ด้วยเหตุผลที่ว่าโรงเรียนไม่ต้องการให้การรับหนังสือเรียนนี้มีนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนหนาแน่นจนเกินไปส่วนวิธีการรับหนังสือเรียนนั้นทำอย่างไรเมื่อได้เวลา ตามที่โรงเรียนกำหนดแล้วคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง จะต้องตัดสินใจแล้วครับว่าการเข้ามาในโรงเรียนนั้นคุณพ่อคุณแม่จะเข้ามารับเองหรือให้ลูกนักเรียนมารับขอเป็นเพียงคนใดคนหนึ่งที่มารับหนังสือเรียน ไม่อนุญาตให้เข้ามาทั้งคุณพ่อคุณแม่และลูกๆนักเรียนเพราะจะทำให้เกิดความแออัดภายในโรงเรียนซึ่งณขณะนี้โรงเรียนก็จำเป็นจะต้องทำตามมาตรการอยู่ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่จะต้อง ทำความเข้าใจกับลูกๆถ้าคุณพ่อคุณแม่ ขับรถมาส่งลูกๆแล้วให้ลูกๆเข้ามารับก็เป็นหน้าที่ของลูกๆที่จะต้องมาเซ็นชื่อเพื่อรับทั้งหนังสือเรียนและก็เงินที่โรงเรียนจะมอบให้กับนักเรียน แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นว่า ลูกมาแล้วไม่สะดวกนะครับเพราะมี อุปกรณ์การเรียนโดยเฉพาะหนังสือเรียนหลายเล่ม คุณพ่อคุณแม่มารับเองคุณพ่อคุณแม่จะต้องจอดรถไว้ด้านนอกแล้วเดินเข้ามาในโรงเรียนแล้วไปตามอาคารตามห้วงเวลาที่โรงเรียนกำหนด แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เซ็นชื่อเพื่อรับ หนังสือเรียนและค่าอุปกรณ์การเรียนค่าเครื่องแบบนักเรียนตามลำดับในเวลาเดียวกันซึ่งการที่ผู้ปกครองมารับนั้นขอให้เป็นผู้ปกครองที่แท้จริงของนักเรียน และให้ผู้ปกครองนำบัตรประชาชนหรือบัตรอื่นที่มีเลข 13 หลักของผู้ปกครอง มารับด้วยเพื่อจะเป็นการยืนยันเป็นเอกสารในการรับเงิน ซึ่งการรับเงินในครั้งนี้โรงเรียนไม่ได้กำหนดให้ต้องพาใบเสร็จหรือนำใบเสร็จมาด้วย เพียงแต่ท่านนำบัตรประจำตัวประชาชนที่มีเลข 13 หลัก เพื่อยืนยันตัวตนในการรับเงิน ลงชื่อไว้กับเจ้าหน้าที่การเงินในโรงเรียนในขณะที่รับเงินนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฟังดูแล้วอาจจะดูยุ่งยาก ในการมาตามเวลาต่างๆ แต่ขอย้ำกับผู้ปกครองนิดหนึ่งครับว่าโรงเรียนได้ส่งปฏิทินส่งกำหนดการให้กับลูกๆนักเรียนไปแล้วในระบบต่างๆเช่นเว็บไซต์ของโรงเรียนไลน์กลุ่มห้องเรียนของนักเรียนทุกคน ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองให้ลูกเปิดเว็บไซต์โรงเรียนหรือกลุ่มเรียนกลุ่มห้องเรียนของลูกๆนักเรียนแล้วศึกษารายละเอียดตามเอกสารหนังสือที่สท04241.62 ว27 เรื่องการบริการหนังสือเรียนและการจ่ายเงินค่าอุปกรณ์การเรียนค่าเครื่องแบบนักเรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ให้ละเอียดแล้วท่านก็จะไม่ วุ่นวายใจในเรื่องของการมารับหนังสือเรียนเพราะฉะนั้นในวันที่ 8 9 10 11 เป็นห่วงเวลาที่นักเรียนมีตัวอยู่แล้ว ส่วนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนกำลังดำเนินการคัดเลือกเมื่อได้ตัวนักเรียนแล้วเรียบร้อยแล้วตามประกาศของโรงเรียนในวันที่ 11 และวันที่ 12 ตามลำดับโรงเรียนก็จะจัดชุดหนังสือเรียนให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 16 มิถุนายนหลังจากนั้น ผู้ปกครอง ก็จะได้รับการสื่อสารไปจากโรงเรียนว่าเวลาใดช่วงเวลาใด ของนักเรียนของลูกๆนักเรียนซึ่งกำหนดไว้ประมาณว่าในวันที่ 17 มิถุนายนจะเป็นการรับหนังสือเรียนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และวันที่ 18 มิถุนายนจะเป็นการรับหนังสือเรียนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ครับรายละเอียดดังกล่าวนี้การเข้ามาในโรงเรียนโรงเรียนยังปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมและให้ผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนได้สวมหน้ากากเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโควิด -19 ในขณะที่เข้ามาในสถานศึกษาด้วย ครับสิ่งเหล่านี้เป็นความปรารถนาดีของโรงเรียนศรียาภัยที่ต้องการจะให้ลูกๆนักเรียนได้หนังสือเรียนไปก่อนการเปิดภาคเรียนเพื่อที่จะไปเรียนควบคู่กับการสอนของคุณครูในระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 26 เพื่อเป็นการซักซ้อมการเรียนจริงในเดือนกรกฎาคมซึ่งการเรียนในเดือนกรกฎาคมนั้น โรงเรียนไม่สามารถที่จะเปิดให้นักเรียนมาเรียนพร้อมกันทั้งเต็มห้องเรียนได้นะครับโรงเรียนจำเป็นที่ต้องแบ่งนักเรียนเป็น2ส่วนของแต่ละห้องเรียนในเดือนกรกฎาคมเพื่อที่จะมาเรียนในโรงเรียนหมายความว่านักเรียนกลุ่มหนึ่ง ในวันหนึ่งหนึ่งก็จะมาเรียนที่โรงเรียนกับคุณครูจริงๆประมาณครึ่งห้องเรียน และนักเรียนอีกครึ่งห้องเรียนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งโรงเรียนจะกำหนดต่อไปว่าจะใช้รูปแบบใดก็จะเรียนหนังสืออยู่ที่บ้านพร้อมกับนักเรียนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนซึ่งครูแต่ละชั้นเรียนจะสอนด้วยวิธีการสอนไลฟ์สด ไปยังตัวผู้เรียนในกลุ่มเรียนที่ไม่สามารถจะมาเรียนได้ เพราะฉะนั้นโรงเรียนได้เตรียมการทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ท่านผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนได้กรุณาเดินทางมาเพื่อรับหนังสือเรียนส่วนเงินซึ่งเป็นค่าอุปกรณ์การเรียนและค่าเครื่องแบบนักเรียนซึ่งเป็นการสนับสนุน ค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตามโครงการขยายโอกาส การเข้าถึงบริการทางการศึกษาและการศึกษาการเรียนตลอดชีวิตอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้อนุมัติให้โรงเรียนได้จ่ายเงินเหล่านี้แล้วนะครับจึงขอให้ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองได้รับทราบถึงแนวปฏิบัติดังกล่าวและมารับหนังสือเรียนอุปกรณ์การเรียน และเครื่องแบบนักเรียนตามตารางที่กำหนดส่วนเรื่องอื่นๆครับถ้าเรียนไปยังท่านผู้ปกครองชั้นมัธยมศึกษาปีที่1และชั้นมัธยมศึกษาปีที่4นะครับหลังจากนี้เมื่อ ลูกของท่านได้รับการประกาศมีชื่อ ในการ เข้าเรียนในโรงเรียนศรียาภัยสิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือ ลูกๆของท่านจะต้องดำเนินการ ลงทะเบียนรายงานตัวและลงทะเบียนในระบบออนไลน์ตามประกาศที่โรงเรียนประกาศ เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านติดตาม ข่าวสารติดตามประกาศผลนักเรียนทางเว็บไซต์ของโรงเรียน นะครับตามที่โรงเรียนกำหนดไว้ในประกาศการรับนักเรียนสำหรับเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนการประชุมผู้ปกครอง โรงเรียนจะดำเนินการจัดทำปฏิทิน และจัดทำ ประกาศเพื่อให้ผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนทราบโดยทั่วกันซึ่งส่วนใหญ่แล้วโรงเรียนจะเผยแพร่ไปทางเว็บไซต์ของโรงเรียนและไลน์กลุ่มของนักเรียนประจำห้องเรียนเพื่อจะประสานกับผู้ปกครองและนักเรียน วันนี้โรงเรียนศรีอภัยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความปรารถนาดีและความต้องการที่จะให้ลูกๆนักเรียนโรงเรียนศรีอภัยได้มีการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพนะครับได้เรียนรู้เป็นไปตามหลักสูตรโรงเรียนจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องประชาสัมพันธ์เรื่องดังกล่าวสู่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองวันนี้ ในนามโรงเรียนศรียาภัยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่งที่ให้ความร่วมมือในทุกๆด้าน นะครับให้ความร่วมมือในทุกๆเรื่อง นะครับและก็รับทราบรับฟังข่าวสารของโรงเรียนโดยดีตลอดมามีประชาสัมพันธ์อย่างใดมีเรื่องอะไรที่โรงเรียนจะต้องแจ้งให้ผู้ปกครองทราบในลำดับต่อไปวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับสวัสดีครับ